โอ้โห วันนี้พาทุกท่านมาทำเมนูอาหารนะครับ
Wow.
วันนี้เราได้ผัดฟักทองกับไข่นะครับ ก่อนที่เราจะผัดเนี่ยเราเอาไข่ไก่เนี่ย ไปยีในน้ำมันก่อนนะฮะ
Yes!
เนี่ย มันจะได้เป็นชิ้นที่สวยงามนะครับ ไม่เละนะ ก่อนที่ทำอาหารเกี่ยวกับผัดเรื่องของไข่เนี่ยต้องไปยีก่อนนะครับ ยีเสร็จแล้วก็ ใส่หอมแดงใส่ มะเขือเทศนะครับ ถ้าใครมีหอมหัวใหญ่ก็ใส่ลงไปนะครับ อันนี้เรามีเท่าที่มีเราก็ใส่นะครับ อันนี้ฟักทองที่เรา ซอยเอาไว้บางๆนะฮะ
Wow.
ที่เราเอาไปผัด อันนี้ก็ผัดนะครับ นี่ พอเริ่มสุกเราก็ใส่ไข่ที่เรายีลงไปแล้วก็ใส่ วันนี้ได้ดอกหอมนะครับ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยปลูกเอง เห็นดอกเยอะก็เลยเอามาใส่นะฮะ บางคนไม่กินกระเทียมแล้วก็ใส่ต้นหรือใบแทนนะครับ ต้นหอมเนี่ย รสชาติก็จะออกหวานๆเค็มๆมันๆนะฮะ เนี่ย ปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีน้ำมันหอย ที่ขาดไม่ได้ในน้ำมันหอยนะครับ
Wow.
ซอสปรุงรสฝาเขียว รสดี ผงชูรสนะครับ
Yes!
น้ำปลานิดหนึ่งเกลือนิดหนึ่งนะครับ
Wow.
รสชาติก็จะออกหวานๆเค็มๆมันๆอร่อยนะฮะเนี่ย ผัดฟักทองกับไข่นะ เมนูที่ ทำง่ายๆนะครับ ดีต่อสุขภาพนะ เนี่ยครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วเราตักใส่ถ้วยนะฮะ น่ากินไหมครับพี่น้อง เนี่ย เมนูเนี่ยเป็นเมนูที่หลายคนชอบนะครับ นะเด็กๆเนี่ยชอบเลยเด็กๆชอบมากนะครับ อย่างฟักทองเนี่ยมี แร่ธาตุวิตามินนะครับบำรุงตับบำรุงไตนะ บำรุงสายตามีวิตามิน A ด้วย อันนี้เป็นดักแด้นะครับที่เรา ซื้อมา นี่ครับ มาเด้อพี่น้องไปกินข้าวนำกันครับ แซ่บอีหลีนะครับเนี่ย น่ากินไหมครับเนี่ยมันไม่เละนะฮะถ้าเราจะฝานบางๆซอยบางๆแล้วก็ เอาไปผัดนะครับ บางคนผัดเละนะ เราก็อย่าไปคนมากนะครับ ถ้าไม่อยากให้เละเราก็แนะนำให้ เอาไปแช่น้ำปูนขาวก่อนนะครับ สักประมาณ15นาทีนะ มันจะได้ไม่เละ